นิสัยคนวันอังคาร ตามปรัชญาดาววันอังคารคือกล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร นั้นคนอังคารเนี่ยจะเป็นคนพูดตรง พูดชัดเจน มีความดื้ออยู่ในตัว ไม่ยอมใครอ่ะเป็นนักปฏิบัติได้ดีนะ แต่ถ้าเกิดเขายอมใครขึ้นมา เขาจะทำอย่างให้เต็มที่ จะไม่ลังเลที่จะเอาตัวเองไปอยู่แนวหน้า ไม่ลังเลที่เอาตัวเองไปสู้ฝ่าฟัน เพราะตามปรัชญาดาวเขาบอกว่า กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนั้นคนดาวอังคารมีความขยันด้วย มีความกล้าเข้ามาด้วย ส่วนข้อควรระวังของคนดาวอังคารคือความใจร้อนและวู่วาม ดังนั้นน่ะความใจร้อนวู่วามทำให้เกิดเรื่องของการเข้าใจผิดกันได้ เป็นเรื่องของความที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันคำพูดที่ตรงไปคำพูดมีสองประเภทนะความจริงอ่ะคำว่าตรงไปกับไม่ได้คิด อันเนี้ยชาววันอังคารต้องระมัดระวังเพราะตัวเองมีความมั่นใจว่าตัวเองพูดถูกพูดใช่ แต่อันนั้นคือข้อที่ต้องพึงระวังสำหรับคนวันอังคารครับ